บอกเลยนะคะ ก็บอกแล้วคอนเซ็ปต์เจ๊เล็กนะคะบริการทุกระดับประทับใจ
ครับ
นะไม่ใช่ว่าใครมายังไงแล้ว แบบว่าแบ่งกันเนาะจริงไหมคะ เรารักกันให้เท่าเทียม จะได้ไม่เกิดการน้อยอกน้อยใจ อันไหนถูกใจมากหน่อยก็แอบแถมหลังไมค์ไป
<laughs>
อาจจะแอบเหน็บกระเป๋าไปใช่ไหมครับแม่
แต่ ที่ทำนี่คือทำได้เหมือนกันเท่ากันเลยนะคะ
จะเสร็จแล้วนะคะหนู 2 นาที
ไม่ว่าจะหน้ากล้องหรือหลังกล้องนะคะ
จ้ะ ดูกันนะคะ
ได้เท่าเทียมกันหมด
เท่ากัน เราบอกแล้วเราไม่ให้คุณน้อยใจนะคะ บ้านน้อยก็รัก บ้านหลวงก็รักนะคะ
แสดงว่าแอบมีสองบ้านเนี่ย
มีค่ะนะ แต่เราไม่บอกแฟนเรา
เราจะฟ้องพี่เก๋
พี่เก๋สักลุก
เราจะฟ้องพี่เหลกู
มีก้ามปูลูกจ๋าอ๋อ ปูม้าสุกเป็นตัวทำได้ เดี๋ยวดูให้ นะ เดี๋ยว ลืมไปวันนี้มีมาเยอะ อันนี้ได้ครบครบครบ มีอะไรทักท้วงเจ๊เล็กนะคะ
อืม
แม่จะพูดให้ฟังนะ1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 6 นะคะ
อืม หกอย่าง
7 8 9 10 11 12 13อย่าง
อ๋อวันนี้
13
นะคะ
13 อย่างนะครับ
อย่าง 1,500นะคะนี่
ไว้หนาแม่จะลาดแล้ว
แมงดา2 ตัวนะทุกคนไม่ใช่ตัวเดียว
แม่จะลาดแล้วนะ ลูกไปยัง
นี่ 1,500 บาท
นี่อันนี้คือยังใส่เบาๆนะคะเพราะคุณลูกค้าทานกัน2ท่าน แต่เดี๋ยวมีแมงดากลับบ้าน1ตัวนะคะ ไปเสร็จแล้ว
เรียบร้อยแล้วนะคะ
นี่เราคงไม่ได้ลืมอะไรนะคะ
ไปแล้วค่ะ
น้อยนาไปส่งคุณลูกค้าไปลูก
1,500 บาท
พี่ฟุกไปส่งก็ได้นะ
มา
มาใครจะเอาผ้ามาเอาตรงนี้แม่จะยำคุณลูกค้า
นี่นะคะ
มีอะไรขาดเหลือไหมคะคุณโยตัสไม่มีเนาะ
ไม่มีครับ จุกไหมคะทุกคนจุกมากเลย
ได้ครบ เดี๋ยวหนูจะทำขนมจีนให้คุณไป1จานพร้อมผักแก้มอันนั้นไม่ได้คิดตังค์นะคะ
<laughs> ท่านใดสนใจสั่งมาได้นะคะ
คุณโยตัส
ค่ะและลูกค้าท่านใดนะคะสนใจที่จะ
ไหนอะ ไหนน่ะบินคุณลูกค้าท่านนี้ชื่อคุณอะไรอะ
หิ้วยำกับซันนะคะสามารถทัก Facebook ของซันมาได้เลยนะคะแล้วก็ LINE นะคะซันจะใส่
บินอยู่ไหน มีคุณกุ๊กไก่และอันนี้
ข้อมูลไว้
หนูสั่งไปส้มตำนะที่เห็นแวบๆส้มตำอะไรนะคะ
ที่คอมเมนต์นะคะสามารถไปดูที่คอมเมนต์ได้เลยนะคะ และลูกค้าท่านใดสนใจที่จะมาซื้อยำที่ร้านเจ๊เล็กนะคะสามารถโทรสั่งจองคิวกับแม่หนาล่วงหน้าได้เลยนะคะ
โอเค ส้มตำปูม้าปลาร้ากุ้งสด
เบอร์โทรของแม่หนาซันจะใส่ไว้ให้ที่คอมเมนต์นะคะสามารถไปดูที่คอมเมนต์ได้เลยนะคะ
โอเคปูม้าปลาร้ากุ้งสดแซลมอน 1ครก โอเคค่ะ
สำหรับวันนี้ซันกับเจ๊เล็กต้องขอตัวไปก่อนนะคะพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ